พลังแห่งการอธิษฐานด้วยการปล่อยวาง คือ ไม่จำกัดรูปแบบ ไม่เพ่งเล็ง ไม่กดดันคำอธิษฐาน ให้สำเร็จสมหวังไวๆ เพียงแต่อธิษฐานไปตามที่เราคิดว่าเราสร้างเหตุปัจจัยมาดีแล้ว และรวมกำลังจิตอธิษฐานกับบุญพลังของตัวเอง ว่าขอให้สำเร็จ อธิษฐานไปแล้วก็ปล่อยวาง ช่างมันจะได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ตายเสียหน่อย ให้ทำจิตแบบนี้ พลังแห่งการปล่อยวางนั่นแหละ มันจะช่วยเร่งนำพาอธิษฐาน นำพาคำอธิษฐานนั้นให้มาสำเร็จสมหวังกับเราไวขึ้น และจริงๆแล้วพลังแห่งการปล่อยวางนั้น มีอำนาจมากกว่าพลังที่เพ่งเอา เพ่งอยากจะได้ เพ่งจินตนาการภาพว่าจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ ได้เวลาเท่านั้นเท่านี้ นี่แหละมันเป็นพลังงานแห่งการเพ่ง แต่มันไม่อิสระ และมันไม่มีพละกำลังมากเท่าการปล่อยวางหรอก ดังนั้นเราลองดูเสียใหม่ ทำจิตทำใจให้นิ่ง ให้มั่นคง แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานด้วยความนิ่งเฉย อธิษฐานด้วยความไม่อยาก อธิษฐานด้วยความไม่โลภ อธิษฐานเพียงแต่แค่ตั้งใจเอาบุญบารมีของทุกๆประการที่เราได้ทำไว้ดีแล้ว มารวมกันให้ส่งผลก็เท่านั้นเอง ต้องลองไปทำดู และจะรู้ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล และได้ผลดีมากน้อยขนาดไหน ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ